ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตัด Tubular Bandage แบบ Bodysuit นะคะ ก็คือเหมาะกับแผลที่อาจจะอยู่บริเวณช่วงลำตัวช่วงท้องนะคะ วิธีการวัดนะคะ จะวัดบริเวณส่วนของต้นคอจนถึงโคนหางค่ะ พอได้ความยาวที่ต้องการนะคะ เราก็จะตัด หลังจากที่เราได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาวางท่าบนตัวน้องอีกทีนะคะ เพื่อกะบริเวณที่จะตัดตำแหน่งที่ให้ขาออกมาค่ะ จะตัดเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะคะ หลังจากที่เราตัดขาช่องขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยืดเพื่อให้สวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยอาจจะสวมใส่จากบริเวณหัวหรือบริเวณส่วนหางก็ได้นะคะ นี้จะใส่จากส่วนบริเวณทางหางก่อนนะคะ จากขาหลัง หลังจากสวมใส่เสร็จนะคะ ก็ให้ลองจับดูว่าบริเวณตรง ขาหนีบตัวขอบอันนี้รั้งเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้ารั้งอาจจะต้องตัดเพิ่มนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ BECQuickReview ในวันนี้ ฝากคุณหมอกดติดตามช่องทาง Official ของบริษัท Best Equipment Center จำกัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ